สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของฝากอีกแล้วนะคะ บ้านเปี่ยมสุขของเรานะคะ ได้ของฝากอันนี้ พี่จอยนะคะ จากพี่จอยนะคะ ลุงนภาขอบคุณพี่จอยนะคะ เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะคะ ข้างในเป็นอะไร ส่วนอันนี้เป็นของคุณแม่สดนะคะ คุณแม่สดขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคุยมันบัวนะข้างอะไร
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นอายานะคะ สมุนไพรของคุณครูฤทัยทิพย์นะคะ แม่จิ๋มจะแบ่งนะคะ ให้พ่อควานนะคะ พี่ออมทองด้วยนะคะ4 ขวดนะคะ อันนี้ไว้แบ่งนะคะ ให้พี่พ่อควานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหนม นะคะ แหนมนะคะแหนมของพี่บัวบานนะคะ แบ่งให้พ่อควานพี่ออมทองนะคะ นี่นะคะสองก้อนใหญ่นะคะ แบ่งให้ท่านนะคะ แบ่งกันกิน นะคะ โอเคนะคะอันนี้นะคะ แล้วก็จะมี น้ำพริกหนุ่มนะคะ แคบหมูด้วยนะคะ ให้พ่อควานพี่ออมทองนะคะ แม่จิมแบ่งไว้ให้แล้วก็จะมีขนม นะคะ ให้หลานสาวแกด้วยนะคะ แบ่งนะคะ จากปันๆนะคะ ก็ขออนุญาตแบ่งข้าวซอยนะคะ ให้แกด้วยนะคะ1 แผ่นนะคะ ของฝากนะคะ อันนี้ของฝากจาก พี่บัวบานนะคะ ฝากให้พ่อควานพี่ออมทองนะคะ วันนี้พ่อควานยังตักข้าวส่งตัวแทนนะคะ เป็นลูกชายนะคะ ยาตัวนี้ก็ของคุณครูฤทัยทิพย์นะคะแม่จิมก็นะคะแบ่งให้พ่อควานพี่ออมทองด้วยนะคะถุงนี้จะเป็นของฝากนะคะ
เอ๊ะ
ของพ่อควานพี่ออมทองนะคะ ลุ้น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 นะคะ พี่จอยได้อะไรมาฝากเนาะ
เดี๋ยวเข้าคุณมันจะกิน
อะไรอยู่ข้างในคะอะไรอยู่ข้างใน อันนี้น่าจะเป็น แมสนะคะ แมสโอ้ จัดเต็มจัดหนักมาเลยนะคะ มีแมสนะคะ โอ้โหนี่นะคะ โอ้ เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะฝากให้พ่อความพี่ออมทองด้วยนะคะ ไม่ทานคนเดียวโอ้มีถูกใจปันๆเลยนะคะ อย่างนี้ อันนี้ถูกใจพ่อควานค่ะ ถูกใจพ่อควานชอบทานกาแฟนะคะ ถูกใจเลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยโอเจลนะคะ ขอบคุณพี่จอยค่ะนะคะ อันนี้เป็น ยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดนะคะ โอ้โหมีครบเซตเลยนะคะ อันนี้คืออะไรเนาะ อ๋อใช้ล้างมือนะคะ โดยไม่ต้องใช้สบู่นะคะ โอ้อันนี้เป็นน่าจะพกพาไปไหนได้สะดวกนะคะ ยาแก้ไอนะคะ มียาหมอง โอ้โห มาครบเซตเลยนะคะ ยาสามัญนะคะ นี่นะคะ เจลนะคะ เดตองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ พี่จอยด้วยนะคะ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มอันนี้เป็น น่าจะเป็นพารานะคะพาราเซตามอลนะคะพ่อควานใส่ได้นะคะพอดีนะคะพ่อควานบอกว่าจองเลยนะคะเสื้อตัวนี้นะคะ พ่อควานบอกว่าจองเลยนะคะบอกพี่ปาล์มห้ามแย่งนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่โซนะคะส่วนของวันปันน่าจะโอเคพอดีนะคะอันนี้น่าจะเป็น slipper หรือเปล่านะคะน่าจะเป็น slipper นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่โสดนะคะขอบคุณพี่จอยนะคะพี่จอยลุงนภานะคะอ่ะพัสดุได้รับแล้วนะคะแล้วก็มีตอนนี้จะเอาของฝากนะคะพี่บัวบานด้วยนะคะคุณครูฤทัยทิพย์นะคะฝากให้ น้องควานนะคะอ่ะ น้องควานมารับเลยจ้านะคะ นี่นะคะถุงนี้นะคะ โอ้โหเต็มเต็มเลยนะคะแบ่งกันกินแบ่งกันใช้นะคะไม่ความไม่เก็บไว้คนเดียวนะคะครับขอบคุณลูก พูดน้อยนะคะขี้อายนะคะได้เต็มเลยนะคะของฝากนะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะ ข้าวซอยนะคะอ่ะมีย้อยมาป้อนด้วยนะคะเอาของไปเก็บในรถก่อนเก็บไว้บนรถก่อน อ่ะมาป้อนให้หน่อยเร็วนะคะเป็นของพี่โบบานนะคะ อ่ะกลางวันนะคะไปป้อนให้เด็กๆที่นู้นแล้วอันนี้มาป้อนที่บ้านเปี่ยมสุขด้วยนะคะเพราะว่าท่านฝากมาให้น้องช้างนะคะ อ่ะให้พี่บัวทอง มันกันเป็นใหญ่ ใหญ่นะ พี่ออมเอาบัวไปที่ อ่ะ ทานนะคะพี่ออมทองอ่ะพี่บัวทองทานนะคะข้าวซอยนะคะข้าวซอยของพี่บัวบานนะคะเอาไปป้อนคุณแม่ด้วยนะคะ ตอนนี้พ่อควานนะคะ เอาไปป้อนนะคะ คุณแม่นะคะคุณแม่ก็ทานนะคะโอ้ยคุณยายค่ะ คุณยายนะคะคุณยายทานจ้าตอนนี้เปลี่ยนหลักนะคะให้คุณแม่ออกไปอยู่ข้างนอกบ้างนะคะวันนี้นะคะ คุณแม่คุณยายทานนะคะนี่คุณยายวนานะคะเอาออกจากคอกนะคะ อ่ะตัวเล็กบอกว่าผ่านหนูไม่ได้คุณพ่อหนูขอชิมอีกอร่อยยังอร่อยโอ้ดูมือนะคะ อ่ะตอนนี้พ่อควานนะคะพี่ ออมทองนะคะจะเอาไปป้อนนะคะพี่ออมทองกับคุณแม่บอเงินนะคะโอ้โหนะคะพี่ออมทอง <laughs> มือขอใหญ่เลยนะคะคุณแม่กับพี่ออมทองนะคะ นะคะ โอ้กินค่ะพี่ออมทองก็กินนะคะ อร่อยอร่อยนะคะคุณแม่บอกว่าขอบ้างนะคะขอมั่งนะคะ โอ้โหดูมือขอนะคะแม่แม่ค่ะอุ้ยดูมือตัวเล็กทางนี้ <laughs> หมดแล้วเบแล้วโอ้ยหมดแล้วจ้า น้องเล็กว่ายังไงลูก หนูยังไม่อิ่มเลยโอ้ขออีกโอ้มีเหลือนะคะมีเหลือให้น้องเล็กนะคะ โอ้ยโอ้ยไม่ให้ไปบอกแล้วโอ้ไม่ให้ไปนะคะดูนะคะให้นางสำรวจก่อนค่ะว่าหมดแล้วจริงๆหมดแล้วลูก <laughs> โอ้ยดูไม่ยอมนะคะเด็กๆเราไม่ยอมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ยอมไม่ยอมโอ้ยไม่ยอมดูนะคะโอ้โหไม่ยอมไม่ยอมให้ไปนะคะ หมดแล้วลูกหมดแล้วค่ะโอ้ยน้องบัวพลอยนะคะ อ่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณนะคะพี่บัวบานนะคะ ของฝากนะคะ ขอบคุณคุณครูฤทัยทิพย์นะคะ ขอบคุณคุณแม่สอดนะคะ ขอบคุณพี่จอยนะคะ ขอให้ท่านนะคะ โชคดีมีชัยนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ที่ท่านได้ฝากนะคะ ของนะคะมาให้ครอบครัวนะคะ บ้านเปี่ยมสุขของเราตรงนี้นะคะ ทั้งเป็นยาสมุนไพรนะคะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ เป็นของกินนะคะ เป็นของใช้เสื้อผ้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณพี่บัวบานนะคะ ขอบคุณคุณครูฤทัยทิพย์นะคะ ขอบคุณคุณแม่สอดนะคะ ขอบคุณพี่จอยลุงนภานะคะ ของฝากจากท่านนะคะ เรานะคะ แม่จิ้มนะคะ และครอบครัวนะคะ ของน้องบัวพลอยได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> อาเยยนางบอกว่ายังอาเยยข้าวซอยนะคะ <laughs> พอดีติดรถมาแค่นี้นะคะ แบ่งให้พ่อควานพี่ออมทองไป1แผ่นนะคะ ก็เอามาให้เด็กๆกินตรงนี้2แผ่นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาป้อนใหม่นะจ๊ะโอ้ยดูนางไม่ยอมนางบอกไม่ยอมนะคะ อ่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ สาธุบุญนะคะ ที่ท่านนึกถึงครอบครัวนะคะแม่จิ๋มนะคะ ขอให้ท่าน อยู่ดีมีสุขนะคะ ประสบโชคประสบชัยนะคะ อยู่ดีปลอดภัยนะคะ ขอบคุณอีกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณครับมาพี่บัวขอบคุณครับหล่อๆลูกขอบคุณครับก่อนครับยังไง ครับหล่อๆเร็วครับ ครับก่อนเร็ว ครับด้วยเสียงโอ้โหขอบคุณครับน้องพลอยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนลูกมาผู้ใหญ่ใจดีนะคะเมตตานะคะ ครอบครัวของเรานะจ๊ะมา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนค่ะน้องพลอยขอบคุณค่ะก่อนเร็วจ้าช่วยๆก่อนจ้าสวยๆโอ้โหสวยๆค่ะสวยๆค่ะ ช่วยก่อน ดูทำนะคะอ่ะขอพักความน่ารักนะคะ ของเด็กๆนะคะ บ้านเปลี่ยนสุขของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ